ค่ะก็วันนี้ค่ะมันอยู่ในห้องกำลังเปิดแอร์แล้วก็ทุกคนอาจจะถามว่าพันกำลังทำอะไรอยู่ก็กำลังจะทำการบ้านแต่ว่ามาอัดให้ก่อนนะนี่จะเป็นการบ้านค่ะที่เรียนพิเศษนะดูเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ได้ทำทั้งเล่มหรอกทำแค่2หน้าโอเค เพิ่งเรียนวันนี้วันแรกโอเคแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันนึงก็จะ ไปเปิดเรียน ที่โรงเรียนนะ โอเค ก็พันได้ของมาวันนี้ก็จากโลตัสใช่ไหมก็มี Post-it นะมี Baby Oil แล้วก็มีกาวน้ำใสที่โลตัสที่หนองบัวถูกมากเลย20 บาทแต่ว่าพันไม่ได้นับวันนี้นะพันไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ แต่มันไม่ได้อยู่หนองบัวนะมันอยู่อุดรแต่เมื่อวานเพิ่งกลับหนองบัวก็เลยได้ไปโลตัสแล้วก็ซื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดที่จริงมันจะมีถุงใส่แต่พันแกะถุงออกแล้วบนรถ นี้มันจะมีสีสีนะก็เป็นอย่างนี้แค่48 บาทนะมันไม่ได้เซลล์แต่มันถูก โอเคแต่ว่าคือสมุดปกแข็งแล้วก็เป็นสอดลวด ข้างในจะมีเส้นนะแล้วอยากได้แบบไม่มีเส้นแต่ว่าขี้เกียจสั่งใน IG แล้วมันหาไม่เจออ่ะก็เลย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อทีหลังกัน เดี๋ยวไป BTS จะไปหาซื้อแบบไม่มีเส้นมาดีกว่า เป็นอย่างนี้แล้วก็ baby oil โอ้ย baby oil เนาะอันนี้มาใส่สลามกับ ทำสลามโอเค เดี๋ยววันนี้ทำสลามสีใสถ้าทำการบ้านเสร็จนะก็ใกล้เสร็จแล้วไม่ใช่ใกล้เสร็จอีกทำแต่ที่โรงเรียนมานิดนึงเพราะว่าครูให้ทำที่โรงเรียนแล้วก็แม่เอาสมุดมาให้เมื่อวานเป็นสมุด แบบนี้มัน อย่างนี้ นะคะ Inspire ข้างในเป็นแบบมีเส้น น่ารักมากเลยนะ แล้วก็หน้าแรกๆมันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยให้อ่านด้วยแล้วก็ ให้อธิบายอ่ะอธิบายแบบเรื่องของหนังสือแล้วก็มีเป็นเหมือนไดอารี่ ให้เขียนว่าวันนี้สอบวันนี้อะไรเงี้ยเราก็จะเอาไว้เขียนเวลาอยู่บ้านเวลาแบบมีสอบหรือว่าสอบเรื่องอะไรหรือว่าวันนี้เป็นวันกิจกรรมต่างๆก็จะเขียนไว้ในเล่มนี้ก็หมดไปแล้วนะกำลังทำการบ้านด้วยก็ยังไม่เริ่มเลย แล้วก็ จะมารีวิวโต๊ะใหม่ให้ดูด้วย เพราะว่าได้โต๊ะใหม่มาวันที่ไปได้โต๊ะใหม่มาเมื่อวาน นี่นะก็ตั้งอัดตรงโต๊ะใหม่เลยแหละ ก็เลยได้มุมใหม่นะคะ โอเคแล้วก็ เราจะ เปิดพัสดุคือพัสดุใหญ่มากอะกล่อง E นะคือไม่เคยได้กล่องใหญ่ขนาดนี้ กล่องใหญ่ที่สุดของเราก็ กล่อง D นะ E A B C D E ก็คือใหญ่ เยอะใหญ่มากกว่ากล่อง D กล่อง D ก็ใหญ่แต่ว่ากล่องนี้ใหญ่กว่าว้าย อันนี้เอาไว้ใส่อะไรดีอะเอาไว้ใส่พวกของจิ๋วดีกว่าเรา เผื่อซื้อของจิ๋วมาพวกบ้านแก้มยิ้มอันเนี้ย โอเคมาดูกันดีกว่าว่าที่สั่งไปคืออะไรเพราะเราจำไม่ได้เพราะว่าชื่อร้านไม่มีนะคะมันเป็นชื่อคนส่งแล้วก็อันนี้ส่งถึงเรานะ โอเคแล้วก็สแตมป์นะคะ52 บาทแต่ว่าค่าส่งเราก็60 บาทเหมือนเดิมแล้วก็ EMS นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าชับชับชับ ขอตั้งกล้องก่อนคือตั้งกล้องไม่ได้มันมองไม่เห็นละ โอเคแต่ว่าเราจะเปิดกันแล้วกันเนาะ เราขอไปกรีดก่อน กรีดนะแล้วคัตเตอร์เล็กมันหายอะไรต้องใช้คัตเตอร์ใหญ่กรีดง่ายมากขอบอกคัตเตอร์เล็กนี่แบบกว่าจะกรีดได้แบบยากมากเลยนะ คัตเตอร์ใหญ่อะโอเค สุด แอะ มันไม่ใช่คัตเตอร์เราเป็นคัตเตอร์พ่อนะของพ่อเราเอง เฮ้ยคือแกะไม่สวยอะดูดิมันแกะไม่สวยแต่คือกล่องมันก็บุบตั้งแต่ได้มาแล้วแหละ โอเคนะเราต้องแกะด้านนี้ก่อนอุ้ย แล้วก็ อ่ะฮะได้แล้วอุ้ยเกือบไปละ เกือบแทง <laughs> มันใหญ่เกิน <gasps> เปิดมาก็เป็นอย่างนี้นะมาลุ้นกันดีกว่าว่าคืออะไรเพราะเราจำไม่ได้เพราะเราสั่งหลายร้านมากเลยเดี๋ยวก็จะมีอีกร้านหนึ่งมาด้วย โอเคอันนี้น่าจะเป็นบ้านแก้มยิ้มเราสั่งบ้านแก้มยิ้มไปนะคะ เป็นหนังสือพิมพ์แบบ เยอะ นี่หนังสือพิมพ์คือจะให้ดูว่าหนังสือพิมพ์สมมติเอาอันนี้ออก คือของมันแค่นี้เองอะแต่ทำไมพี่เขาใส่กล่องใหญ่มากอะ เนี่ย คือพี่เขาน่าจะกลัวมันแบบตกแตกนะคือห่อดีอะเดี๋ยวจะเก็บ bubble wrap นะไว้ใช้ทีหลังอันนี้คือ bubble wrap เดี๋ยวเราขอแกะ bubble wrap โอ๊ยพี่เขาแบบไม่ได้ติดกอเทปให้ติดแต่ด้านเนี้ย เราแกะไม่ได้ <laughs> กอเทปเยอะมากพี่เขาแพ็คมาดีมากเลย พี่อันนี้จากสั่งจากร้านพี่ส้ม เดี๋ยวค่อยๆแกะ bubble wrap เพราะว่าเผื่อได้ใช้ทีหลังอีกเพราะพี่เขาให้ bubble wrap มาเยอะมากเลยอะเสียดายอะถ้าจะทิ้งอะนะหลายคนก็น่าจะเก็บเหมือนเราแหละ bubble wrap เพราะว่าเผื่ออุ้ยดูเขาบอกว่า <laughs> พี่เขาแบบห่อดีแล้วก็แบบ bubble wrap ให้เยอะมากอะดูดิเราแกะ ดีเวอร์ ปกติเราเป็นคนที่แกะ bubble wrap แบบไม่สวยเลยเวลาแกะออกจากแพ็กเกจอะแต่แบบครั้งนี้พี่เขาให้เยอะแล้วก็พี่เขาติดก๊อตเทปไม่เยอะมากเลยโอเคเลยเราจะเก็บไว้ในกล่อง โอเค นี่นะกล่องใหญ่ใหญ่กว่าหน้าเราใหญ่เยอะ โอเคก็นี่นะคะเป็นบ้านแก้มยิ้ม เราสั่งแก้มยิ้มไปด้วยหนึ่งตัวเราบอกพี่เขาให้เลือกตัวที่น่ารักน่ารักมาให้เนาะเพราะเรา ไม่อยากเลือกเองนั่นตัวนี้มันจะเป็นแบบบ้านเรืองแสงอยู่ในที่มืดจะเป็นบ้านเรืองแสงเดี๋ยวเราจะลองทำว่ามันต้องตอนกลางคืนเนี่ยทำได้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเรารีวิวของเยอะเพราะวันนี้พัสดุมาเดี๋ยววันอาทิตย์หรือวันจันทร์อ่ะก็จะมีของมาอีก นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะน่าจะเป็น deco tape นะที่จะมาวันจันทร์ พวก deco tape พวกอะไรต่างๆนะ โอเคนี่เป็นแก้มยิ้ม เราขอแกะก๊อตเทปก่อน คือพี่เขาแบบ แปะไว้ก่อนนะ โอเค เป็นอย่างนี้ นุ่มไหม โอ้ยมันแบบหยุ่นมากอะแล้วน่ารักเวอร์ คือพี่ส้มเป็นคนที่เลือกแก้มยิ้มให้นะคะ เราไม่ได้เลือกเองนะ คือมันพี่ส้มบอกว่าจะมีตัวหนึ่งที่แถมมากับบ้านนะ เราไม่รู้ว่าตัวไหนแถมมากับบ้าน เพราะเราไม่ได้เลือกตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวจะค่อยรีวิวให้พี่ส้มแล้วกัน นี่เป็นแก้มยิ้มนะ ต่อมามาดูบ้านกันเลย คือห่อดีอะ บ้านก็มีถุงส่วนบ้านเลยนะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แก้มยิ้มนะคะ ไว้ติดเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย เราขี้เกียจติดอะเรากลัวติดไม่สวย ตกแต่งไม่สวย นะ เรากลัวตกแต่งไม่สวยเลยอะดูดีมันจะเป็นอย่างนี้ เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ข้างในตัวบ้านนะ เดี๋ยวจะตั้งไว้ตรงโต๊ะเนี่ยแหละ โต๊ะเขียนหนังสือวันนี้เลย ไม่ก็ตั้งไว้ใต้โต๊ะนะคะ ถ้าเกิดมันรกเราก็จะไม่ตั้งไว้ตรงบนโต๊ะ เพราะว่าโต๊ะเราต้องมีเนื้อที่เยอะๆ โอเคเอ้ย <laughs> อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะ เราขอไม่รีวิวเฟอร์นิเจอร์แล้วกัน เราขี้เกียจแกะเดี๋ยวมารีวิวตอนที่ทำเสร็จเลยดีกว่า เพราะเราไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ คือมันแบบยังไม่มีตัวติดสติกเกอร์แล้วแบบมันดูยากอะโอเค แล้วก็บ้านเป็นสีฟ้านะ ในกล้องมันแบบสีมินมินใช่ไหม สีจริงมันจะเข้มกว่านิดนึงอะมันก็สีเท่ากับในรูปเนี่ย สีจริงจะเป็นประมาณนี้เลย ใช่เลยแหละ สีอย่างนี้เลยนะ สีเหมือนในกล้องตัวนี้เลย มันจะเป็นกล้องคล้ายๆกล้องสด เป็นอย่างนี้เลยนะ สีจริง อย่างนี้เลยอะสีเหมือนกันเดะเคก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างนี้ เข้มกว่าในนี้นิดนึง ขอใช้เอฟเฟกต์ก่อนนะ นี่เลย นี่เป็นติ๊กเกอร์ เดี๋ยวจะให้ดู อย่างนี้เป็นนี้เป็นน่าจะติดผนังแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ต่างๆนานา ติดโต๊ะอะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปแก้มยิ้มครอบครัวแก้มยิ้ม โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายกับกล่องพัสดุอันใหญ่ๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย